ซี่โครงหมูทอดเกลือค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเพื่อนๆ เคียจะมาบอกสูตรทอดซี่โครงหมู ให้หอมอร่อย นี่ค่ะ ซี่โครงหมูซื้อมาแล้วเราก็เอามาสับเป็นชิ้นๆ ชิ้นๆ ชิ้นขนาดเนี้ยเนี่ย แล้วต่อจากนั้นเราก็จะเอามาเอาไปล้าง เอาไปล้าง เอามาสับก่อน <laughs> สับเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปล้าง ล้างให้สะอาด แล้วก็เอามาหมักด้วย เอ่อ ซอสฝาเขียว รสดี เกลือ แล้วก็ซีอิ๊วขาว เอ่อ น้ำมันหอย ต่อจากนั้นเราก็ขยำขยำทุกอย่างให้เข้ากัน ขยำขยำขยำให้มันเข้าเนื้อ แล้วก็หมักไว้ประมาณสักยี่สิบนาที ต่อจากนั้นเราไปตั้งกระทะเลย ตั้งกระทะแล้วก็น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ซี่โครงลงไปเลย ใส่ลงไปไฟแรงๆงั้นแหละ ไม่ต้องไปหรี่ไฟนะ แล้วทอดพอด้านหนึ่งเหลืองแล้วก็กลับอีกด้านหนึ่ง กลับอีกด้านหนึ่งแล้วก็ ก็ตักเสิร์ฟได้เลย พอด้านหนึ่งเหลืองแล้วกลับอีกด้านหนึ่งแล้วก็ <laughs> ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ต่อจากนั้นก็มีเด็กร้องค่ะ <laughs> ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ซี่โครงหมูทอดเกลือค่ะ